เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวคริสมาทวีลาภ
และผมนายวชิรวิทย์ขาวเขียวครับ
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกหนูจะมานำเสนอโครงงานสาขาเคมี การศึกษาประสิทธิภาพสารสกัดสมุนไพรต่อการยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ทำให้เกิดการเหม็นหืนของน้ำมันค่ะ เพื่อนๆรับประทานอะไรกันมาคะเมื่อเช้าให้หนูเดานะคะอาหารเช้าของเพื่อนเนี่ยก็ต้องมีอาหารทอดหรือว่าอาหารผัดใช่ไหมคะเพื่อนๆทราบไหมคะว่าน้ำมันเนี่ยกลายมาเป็นองค์ประกอบหลักในการประกอบอาหารของเราไปแล้วนะคะ ซึ่งน้ำมันนะคะสามารถทำให้สุขภาพของเราเสียได้ โดยการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเองค่ะ การเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระ ที่จะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเสื่อมไวขึ้นร่างกายของเราแย่ลงเร็วขึ้นค่ะ โดยกลุ่มของหนูนะคะได้ ต้องการที่จะศึกษาจุดนี้ว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไงที่จะทำให้รับประทาน ใช้น้ำมันในการประกอบอาหารเนี่ยได้อย่างสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ โดยเรานะคะจะใช้สมุนไพรพื้นบ้านทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งหาได้ง่ายมีในทุกท้องถิ่นเลยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ศึกษาประสิทธิภาพการยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันของน้ำมันจากการสารสกัดสมุนไพร 5 ชนิดค่ะ ได้แก่ ขมิ้น พริก ขิง กระเจี๊ยบ กะเพราค่ะ 2 นะคะ ศึกษาชนิดสมุนไพรที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระสูงสุดจากสมุนไพรทั้ง 5 ชนิดค่ะ สมมติฐานนะคะ 1. ถ้าสมุนไพรต่างชนิดกันแล้ว น่าจะมีผลต่อความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่แตกต่างกัน 2. ถ้าสมุนไพรต่างชนิดกันแล้ว น่าจะสามารถยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันของน้ำมันได้แตกต่างกันค่ะ วิธีการดำเนินการทดลองนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ สารเคมีค่ะ และสมุนไพรทั้ง 5 ชนิดของเรานะคะ จากที่กล่าวไปข้างต้นก็คือกระเจี๊ยบกะเพราขิงพริกและขมิ้นค่ะ ขั้นตอนการทดลองนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ได้แก่ สกัดสารสมุนไพร วิเคราะห์การต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็การวิเคราะห์ค่า peroxide value ค่ะ เราจะเริ่มกันที่การสกัดสมุนไพรเลยนะคะ เราก็จะทำการล้างสมุนไพรให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตัดให้มีลักษณะที่ไซส์ที่เล็กลงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะอบสมุนไพรโดยตู้อบลมร้อนจนสมุนไพรมีลักษณะแห้งนะคะ แล้วเราก็จะนำไปปั่นจนละเอียด แล้วก็แช่ในเอทานอลเป็นเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะกรองเอาสารละลายแล้วก็แยกกันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำสารละลายที่ได้เนี่ยมาระเหยโดยการใช้เครื่องระเหยแบบหมุนนะคะ เมื่อสารละลายมีปริมาณที่ลดลงแล้วเนี่ยเราก็จะใช้อ่างระเหยนะคะ ระเหยตัวทำละลายออกให้สารละลายมีลักษณะข้นเหนียวค่ะ เมื่อได้สารละลายสารสกัดมาแล้วนะคะ เราก็จะมานำมาวิเคราะห์ฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระค่ะ โดยเราจะเตรียมสารสกัดทั้ง 5 ชนิดใน 5 ความเข้มข้นค่ะ ได้แก่ 25 12.5 6.25 ครึ่งค่อนมาเรื่อยๆนะคะ จนถึง 0.04875 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเตรียมสารละลาย DPPH ความเข้มข้น6คูณ10ยกกำลังลบ5โมลาร์ในเอทานอลนำสารละลายสารสกัดนะคะ ชนิดละ 0.3 มิลลิลิตร แล้วก็หยด DPPH ลงไปนะคะ 2.7 มิลลิลิตร ทำการทดลอง 3 ซ้ำนะคะ โดยเก็บในที่มืดในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเตรียมสารละลายมาตรฐาน โดยใช้เป็นสารละลายวิตามินซีเข้มข้น 320 160 80 40 20 10 และ 5 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ แล้วเราก็จะหยดคู่กับเติมเราจะขออภัยค่ะ เราจะเติมสารละลายวิตามินซีนะคะ อย่างละ 0.3 มิลลิลิตร แล้วก็เติม DPPH 2.7 มิลลิลิตรค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ในที่มืด 30 นาทีที่อุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดค่าการดูดกลืนแสงโดยใช้ความยาวคลื่นอยู่ที่ 517 นาโนเมตร จากนั้นบันทึกผลแล้วก็ผลการทดลองค่ะ การวิเคราะห์ค่า peroxide value ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียมน้ำมัน โดยเตรียมสารสกัดเพิ่มเข้มข้น 2,000 ppm ด้วยการละลายในเอทานอล 95%ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเติมสารสกัดพืชเข้มข้นลงในตัวอย่างน้ำมันให้มีความเข้มข้น 350 ppm ค่ะ จากนั้นนะคะนำตัวอย่างน้ำมันไประเหยตัวทำละลายที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 นาที แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือเก็บในตู้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 7 วันค่ะ หลังจากครบ 7 วันนะคะ เราจะทำการไตเตรตตัวอย่างค่ะ โดยเราจะใช้สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต 0.1 นอร์มอล จากนั้นนะคะก็จะเตรียมตัวอย่างน้ำมัน 5 กรัม เติมกรดอะซิติกแอซิดและคลอโรฟอร์มในอัตราส่วน 3 ต่อ 2 ปริมาตร 30 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะจะเติมสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์อิ่มตัวในน้ำกลั่น 1 มิลลิลิตรเขย่าเป็นเวลา 1 นาที จากนั้นเติมน้ำกลั่น 30 มิลลิลิตรค่ะ
สำหรับผลการทดลองนะครับ โดยจากผลการทดลองเนี่ยเราก็จะเอาความเข้มข้นกับร้อยละการยับยั้งอนุมูลอิสระ DPPH เนี่ยมาสร้างเป็นความสัมพันธ์กันครับ โดยเราจะนำไปพลอตกราฟเพื่อหาสมการในการทำนายค่า IC50 ครับ โดยกราฟนี้นะครับจะเป็นกราฟของสารละลายมาตรฐานวิตามินซีครับ กราฟของสารสกัดขมิ้นครับ และกราฟนี้เป็นกราฟของสารสกัดพริกครับ ในส่วนอันนี้จะเป็นกราฟของสารสกัดกระเจี๊ยบครับ กราฟของสารสกัดกะเพราครับ และอันสุดท้ายคือกราฟของสารสกัดขิงครับ โดยเมื่อเราเอาค่า IC50 เนี่ยมาใส่เป็นแผนภูมิลักษณะแผนภูมิแท่งเพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์ผลนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นสารมาตรฐานซึ่งจะมีค่า IC50 ต่ำที่สุดใช่ไหมครับ โดยใกล้เคียงกับวิตามินซีมากที่สุดก็คือขิง ขมิ้น กระเจี๊ยบ กะเพรา พริกครับ ซึ่งสามารถอนุมานได้ว่าขิงเนี่ยมีความสามารถในการยับยั้งอนุมูลอิสระดีที่สุดตามลำดับไปจนถึงพริกเลยครับ สำหรับแผนภูมินี้นะครับเป็นแผนภูมิแสดงค่า peroxide value ของน้ำมันที่เติมสมุนไพรแต่ละชนิดครับ จะสังเกตได้ว่าพริกกระเจี๊ยบขิงขมิ้นเนี่ยมีค่า peroxide value เนี่ยที่ต่ำกว่าชุด control แสดงว่าสามารถยับยั้งการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของน้ำมันเนี่ยได้ดีครับ ในขณะที่กะเพราเนี่ยยับยั้งปฏิกิริยาการเกิดออกซิเดชันของน้ำมันได้ไม่ดีทำให้เกิดการเหม็นหืนที่มากขึ้นครับ ในส่วนของสรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองศึกษาประสิทธิภาพการยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันและความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของสมุนไพรได้แก่ขมิ้นพริกกะเพรากระเจี๊ยบและขิงนะครับ โดยการสกัดด้วยตัวทำละลายเอทานอลพบว่าสารสกัดที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งอนุมูลอิสระ จากการทดสอบ DPPH เนี่ยเรียงตามลำดับคือขิงขมิ้นกระเจี๊ยบกะเพราและพริกครับ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยการศึกษาประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระ จากพืชผักสมุนไพรพื้นบ้าน 15 ชนิด จากวารสารวิจัยและพัฒนามจท คือกระเจี๊ยบกะเพราขิงและขมิ้น มีประสิทธิภาพในการยับยั้งอนุมูลอิสระ และสารสกัดที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระในน้ำมันเรียงตามลำดับคือพริกกระเจี๊ยบขิงขมิ้นและกะเพรา ทั้งนี้เป็นเพราะพริกมีสารแคปไซซินอยู่บริเวณรกที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ที่สำคัญคือสภาพคั่วต่ำครับทำให้ละลายในน้ำได้เล็กน้อย ละลายได้ดีในไขมันน้ำมันและก็แอลกอฮอล์ครับ และมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 65 องศาเซลเซียส อีกทั้งทนความร้อนและความเย็นได้ดีครับ สำหรับข้อเสนอแนะและประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ก็จะเป็นตามที่โชว์ใน PowerPoint เลยครับ
ค่ะกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ